อืม หอมเจียวหลายๆ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจากมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องยำหอยนางรมทรงเครื่องป๊าดหอยนางรมแบบโตอย่างใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเองคือเก่าแซ่บๆค่ะอันนี้ได้หอมเจียวแล้วก็พริกเผาค่ะพี่น้องขาดบ่ได้ก็เป็นยอดกฐินเนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้บ่หลายค่ะได้น้อยนึง หวานๆค่ะพี่น้องมาจวดจัดเลย สดน้ำยำก่อนจังหน่อยเฮ็ดเองคือเก่านั่นล่ะ อืม แซ่บ คำแรกคำใหญ่ๆ โรยลงไป หอมเจียวหลายๆ ยอดกฐิน ไปค่ะพี่น้อง อือแซ่บ ใส่จังซี่เลย หอมเจียวโรยลงไป ไปค่ะพี่น้องคำใหญ่ๆ อือหือ รสแห้ง มาเด้อจ้าเด้อกินยำหอยนางรมแซ่บๆนำกันจ้ะ หวานจั๊วะ หอมเจียว ฟิน เพิ่มพริกเผาหน่อยจังหน่อย ข้าวเจ้าพาฟื้นเลยพี่น้องเสียงนะ พริกเผา ปาด แซ่บเหรอ อันนี้ซื้อมาจากตลาดจ้ะ หอยนางรมซื้อมาแบบสดๆที่เขาอันเฮ็ดไว้ในกระปุกนะแม่ สามกระปุกร้อยที่เขาบอกว่ายำให้ฟรี ตอนหนูซื้อมาแล้วหนูมายำเอง ทำยำทำเองนะคะ ยอดผักกระถิน หลังบ้าน แซ่บอะ อุ้ย ตัวใหญ่แฮง จะเป็นกำลังสิตกดิน มากมุนมาอ่านมาคำเนี่ยมันน้ำท่าละมืดแล้วเนาะ รส ยำหอยนางรม ทรงเครื่อง สามแพ็ค ไม่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ละพอดีกินเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นกะหล่ำปี ใส่ลงไป ครับ มีน้องตัวหน่อยตัวใหญ่ แซ่บครับ มาพอแกอยากแต่พี่น้องมาเนี่ย โดนๆกินเทื่อเนาะเมนูเนี่ย น้ำยำแซ่บแห้งอะ น้ำยำเฮ็ดเอง <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม ค่ะ บ่ อืมบ่เลย มาแบบ พอกระยาก กินส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ แซ่บคักจ้ะพี่น้อง เมนู ยำหอยนางรมทรงเครื่องเนาะ เฮ็ดเองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ โดนกินเพื่อแซ่บคักค่ะพี่น้องเอาละค่ะ ยิ้มแล้วเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ